Warren Buffett กับ 3 สิ่งที่ชีวิตเราควรลงทุนมากที่สุดครับ นั่นก็คือการลงทุนกับตัวเองครับ Warren Buffett เนี่ยเป็นคนที่อ่านหนังสือเยอะมากๆครับ ฟังพอดแคสต์เยอะมากๆเขาบอกว่าแม้เราจะอายุเท่าไหร่เราก็ไม่ควรที่จะหยุดเรียนรู้ เพราะว่าสิ่งที่เรารู้มากกว่า เราก็จะมีโอกาสทำเงินมากกว่า แน่นอนคนที่รู้น้อยก็ทำเงินได้น้อย คนรู้มากก็มีโอกาสทำเงินได้มากกว่า ถ้าคุณเนี่ยสามารถที่จะเติมความรู้ให้กับตัวเองได้ มันคือการอัปเกรดศักยภาพของตัวเองครับ เพราะเขาเชื่อว่ามนุษย์คือทรัพย์สินที่แพงที่สุด ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดสิ่งที่ดีที่สุดคือตัวเรา เพราะมันไม่เคยหายไปไหน มันอยู่แค่ตัวเรา และการอัปเกรดนั้นจะต้องเอามาลงมือทำเอามาใช้ด้วยนะครับ เพื่อจะทำให้การอัปเกรดนั้นเนี่ยมีคุณภาพที่สูงขึ้น อันต่อมาเขาบอกว่าให้เราลงทุนในสิ่งที่เรารัก อย่างเช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาบอกว่าเขารู้เลยว่าเขารักการลงทุน เขาก็จะศึกษาเรื่องการลงทุนแน่นอนครับ คุณไม่สามารถเป็นในสิ่งที่คุณไม่ได้รักได้เลย ยกตัวอย่างเช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาบอกว่าเขาชอบการลงทุน เขาก็ไปศึกษาเรื่องการลงทุนเพิ่มเติมทำให้เขาเนี่ยใช้เวลาที่จะอ่านหนังสือ หรือเรียนรู้พอดแคสต์ต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวกับการลงทุนได้มากขึ้นเห็นไหมครับ และสิ่งที่รักนั้นควรจะเป็นสิ่งที่คุณตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ามันตื่นเต้นกับชีวิต มันมีความหมายกับชีวิต เคยเป็นไหมครับที่คุณตื่นนอนขึ้นมาแล้วคุณรู้สึกไม่อยากไปทำงานประจำคุณ คุณรู้สึกเซ็งและเบื่อ นั่นแหละครับ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณรักไง มันเลยเบื่อ มันเลยเซ็ง พอเวลาคุณไปทำงานคุณก็กักอารมณ์ กักพลังงาน กักศักยภาพคุณไว้ครับ มันก็เป็นผลลัพธ์ที่ไม่ดีพอนักในที่ทำงาน แต่ถ้าคุณรักงานที่คุณทำ ยกตัวอย่างโอป้าเนี่ยเคยทำงาน dtac Center รักงานนี้มากๆ รักงานขายงานบริการมากๆ ตื่นเช้ามานี่จะไปตั้งแต่ 7:30 ครับ ที่ทำงานเนี่ยเข้า 8:30 แต่ว่าไปตั้งแต่ 7:30 นะครับ ตอนนั้นไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็นั่งสำล้อเครื่องไปที่หน้า dtac แล้วก็แบบไปยืนรอบริษัทเปิด นั่นสิ เรารักการบริการ เรารู้สึกว่าเฮ้ย มัน Amazing มากที่ต้องได้คุยกับลูกค้าได้ขายซิม ขายบริการต่างๆไปนะครับ รู้สึกว่ามันมีความสุขที่ได้บริการลูกค้าและลูกค้ามีรอยยิ้มออกไป เนี่ยเป็นสิ่งที่โอป้ามีความสุข แล้วก็มันได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะมากๆ ทำให้โอป้าแบบตื่นเต้นในการไปทำงาน นั่งสำล้อเครื่องไปรอตั้งแต่ 7:30 นะจำได้เลย คือ dtac แต่ก่อนเนี่ยมันจะตรงข้ามกับมอราชภัฏอุดรนะครับ ตอนนี้ไม่มีละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตื่นเต้นเนี่ยเราจะไม่รู้สึกเลยว่านี่มันต้องตื่นเช้า หรือทำงานทั้งวันแน่นอนครับ ตอนที่โอป้าอยู่ dtac ทำงานเลิก 6 โมงเย็นเลย ทั้งที่เพื่อนๆเนี่ยออกจากงานตั้งแต่ 4 โมงครึ่งด้วยซ้ำโอป้านั่งทำงานถึง 18 นาฬิกานะครับทำให้โอป้าสามารถเลื่อนตำแหน่งที่เร็วมากๆเห็นไหมครับ เวลาเรารักอะไรบางอย่างที่เราทำมันจะทำได้ดีอยู่เสมอ และก็สุดท้ายนะที่คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกไว้ก็คือ เราจะต้องลงทุนในสิ่งที่เราโฟกัส แน่นอนครับ เราโฟกัสอะไรล่ะ เราโฟกัสบ้าน เงินรถอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเนี่ยหรือแม้แต่โฟกัสร่างกายที่สุขภาพแข็งแรงของคุณนะครับหรือความมั่งคั่งของคุณ คุณโฟกัสสิ่งนั้นคุณจะได้สิ่งนั้นเสมอ สิ่งใดที่คุณโฟกัสสิ่งนั้นจะมีพลังงานขยายใหญ่เสมอ จึงเป็นไปได้ว่าถ้าคุณเนี่ยโฟกัสไปที่บ้าน แน่นอนครับพลังงานมันไหลไปที่บ้าน คุณจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณได้รู้แบบบ้าน ราคาบ้าน หรือการได้มาของบ้านของคุณ หรือคุณโฟกัสที่รถที่คุณชอบ คุณจะโฟกัสที่ว่ารถมันมียี่ห้ออะไร ราคาเท่าไหร่ผ่อนยังไง หรือทำทุกอย่างที่จะได้บ้าน หรืออาจจะเป็นรถมาตอนนั้นนะครับประมาณสัก 10 กว่าปีที่แล้วนะครับโอป้าเคยอยากได้รถ Honda City โอป้าก็ทำทุกอย่างที่จะได้เรียนรู้ว่าทำอย่างไรจะได้รถ Honda City ไป search Google เลยครับว่าวิธีการผ่อนชำระหนี้เงินเดือนเราประมาณนี้เราจะผ่อนได้หรือเปล่า อะไรก็แล้วแต่ที่คุณโฟกัสและปัจจุบันโอป้าก็ขับรถ Honda City ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นอยากได้รถ Honda มากๆก็ไป search เลย เป็นตารางรถ เป็นยี่ห้อรถต่างๆ เป็นแบบเขาเรียกฟังก์ชันของรถนะ หรือภาพลักษณ์ของรถนะครับ ที่แบบว่าโอเค รถเนี่ยมันมีกระจังหน้าแบบนี้ รถปี 2000 เท่าไหร่ เป็นกระจังหน้าแบบไหน เป็น option อะไรนะครับทำให้เราอยากรู้มาก และนั่นแหละครับ เวลาที่เราโฟกัสอะไร เราจะหาทางเป็นเจ้าของมันเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรลงทุนกับสิ่งที่เราโฟกัสด้วย และนี่ก็เป็น 3 ข้อคิดนะครับในการที่คุณจะลงทุนบางอย่างกับชีวิตของคุณเองเพื่อให้คุณมั่งคั่งร่ำรวย ใครชอบนะครับคลิปแบบนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของวิธีคิดของคนสำเร็จพิมพ์เลยครับว่าชอบแบบนี้นะครับพิมพ์เลยครับว่าชอบแบบนี้โอปป้าอิสานมาสกุล NLP สวัสดีครับ